ไม่เราลงของเรา ก็เลยคุยกับแฟนคลับ
อืม
เขาก็บอกว่าจุดๆๆไม่รู้บอกว่าอะไรเหมือนกัน ไม่นะเขาจุดๆๆจุดๆนะครับอะไรเงี้ยมันก็ต้องชัดเจนขึ้นแหละค่ะ
อืม
ตามที่ทุกคนเห็น บอกก็เคยบอกแล้วว่าถ้ามีก็ไม่ติดชนะใจยังไงหรอ นั่นน่ะสิ
เทคแคร์ดูแลเก่ง
ก็ประมาณนั้น
อืม
ก็ดีค่ะแต่ไม่ค่อยส่งอาหารเหมือนช่วงโควิด ช่วงโควิดค่ะก็จะแบบเขาทำร้านอาหารเนาะก็จะมีแบบว่าช่วยให้เราช่วยโปรโมท ประมาณนั้นก็ต้องดูไปค่ะดูไปก่อนเพราะว่าเพิ่งเข้าเองน่าจะน้อยลงค่ะเพราะปัจจุบันก็เจอกันน้อยลงมากๆแล้วเพราะต่างคนก็ต่างเริ่มทำงานแล้วด้วยค่ะอ๋อพยายามแชร์คิวกันค่ะ
อืม
ไม่มีตรงกันเลยค่ะ ใช่มันก็คือทำงานก่อน ว่างจริงๆก็ค่อยนัดกันเจออีกทีนึงอันนี้ก็ไม่ได้คิดนะคะแต่มันก็ถ้ามันใช่มันก็ต้องใช่แหละมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเวลานั่นแหละค่ะมันก็คือเครื่องพิสูจน์เราไปเรื่อยๆดูไปก่อนนะจ๊ะเชื่อใจก็
อืม
ต้องเชื่อใจแหละก็มันคือการทำงานนะคะ
อืม
ถ้าเขาทำให้เราเชื่อใจเราก็ต้องเชื่อใจใช่ก็พยายามแชร์ค่ะเหมือนหาเวลาพักผ่อนแหละไม่ได้แบบจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเจอกันบ่อยก็ได้แต่ก็แบบเจอกันก็ดีค่ะไม่ได้เป็นคู่ที่หวานขนาดนั้นนะมันก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนกันไปในช่วงที่แบบว่าคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ